กินข้าวปุ้นครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มากินข้าวปุ้นนำกันครับ กินไปเว้าไปล่ะครับมื้อนี้ อื้อ ยังมีแมงวันอยู่ กินในบ้านยังมีแมงวันอยู่ อิ่มแล้ว อืม อ้าว น่าจะเว้าได้แล้วครับ อืม มีแรงท้องละ เว้าเรื่อง YouTube เรานี่ล่ะครับ ยอด ยอดเงินน่ะบ่ไปไสมาไสครับ อยู่กลับไปกลับมาอยู่ครับ ยามใดคือยามใดล่ะครับ บ่รู้ว่าหมู่หมู่เป็นจั่งใดครับ หมู่ที่สร้างรายได้แล้ว ยามใดครับ สิได้เงินจักเทื่อครับ เป็นปีพู้นบ่จักครับ เพราะว่ายอดเงินขึ้นมื้อละน้อยละน้อยครับ มื้อละนิดละนิด ส่ำหยอดกระปุกมื้อละห้าบาทสิบบาทครับ บางเทื่อก็เมื่อยคือกันครับเมื่อยก็ก็คิดว่าม่วนๆไปครับคิดว่าม่วนๆไปก็เฮ็ดกันไปครับบ่ได้เฮ็ดคลิปครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปนั่งกินเว้าไปล่ะครับจักมื้อครับก็ฝากหมู่ๆทุกคนครับเข้ามาแล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณานำเด้อครับเด้อถามบ่เบิ่งให้กันก็บ่มีไผเบิ่งครับมันก็กดข้ามกันเบิดครับก็บ่มีหยังเฮ็ดไปม่วนๆไปซื่อก็บ่ได้หยังอยู่ใกล้ถนนก็จั่งซี้ครับเสียงรถหมู่เข้ามาใหม่ก็นะครับสองสามมื้อครับใจเย็นๆครับตามไปเก็บทุกบ้านตามไปทุกบ้านล่ะครับแต่ว่าก็ช้าแหน่ครับเพราะว่าก็ต้องช่วยเบิ่งโฆษณากันครับกินเบิดจานนะอิ่มพอดีล่ะกินไปเว้าไปครับมื้อนี้ครับ ไปซ่าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อแต่ว่าก็พยายามจะไป ให้ครบทุกคนล่ะครับไล่ตามคลิป ก็ย้อนหลังอยู่สองคลิปครับ ไล่ไปเรื่อยครับ หรือว่าจะ ไล่ลงให้ครบต้องไปให้ครบจึงจะลงคลิป ต่อไปอาจจะยังสันประจักษ์ครับ สองสามมื้อจึงจะลงคลิปหนึ่งครับก็ไล่ กินของกันครับอ้นครับ มันกินครับอ้นครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ บ่ได้แชร์หรอกครับตรงเหมือนมันไม่ใช่แชร์หรอกครับกด ถูกใจกด ให้กำลังใจกำลังใจกันไปครับเบิ่งกันไปครับ เพื่อนใหม่ที่ นี่ก็ อย่าเพิ่งท้อครับเฮ็ดไปครับยังถึงจุดหมายทุกคนเลยครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ครับก็อิ่มพอดีครับเบิดพอดีครับ ก็สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ